ใหญ่ใจความที่เราได้สื่อสารออกไปถึงทุกๆคนที่มาตรงนี้ กลับไม่ได้ถูกถ่ายทอดอันนี้คือส่วนของพิธีกรรมท่านหลวงพ่อท่านพรมเนาะจริง ๆ แล้วไปบ้านคนเนี่ย พระท่านก็พรมน้ำมนต์นะครับ ถูกไหมครับ
วาสัมภเวสีวาสัพเพทานิโรปนังนิโกเอตนาติมันเยหะยันตุสโรจะสุภโรจะอาภสัญญาณัญญมัญญาสรุขมิเฉยมาตายถานิมุราสุภโรจะอาภโนกาเมสุวิเนยเกทังนาอิชาสุภาเสยยังปุณเรติจะสันโลกวจนิปโกตาภะคะโกสุเรวนะจักขุทังสมาจเรกินติเยนะวินโยภะเรสุภาวะเทยโยสุขิ
ตอนนี้ก็น่าจะเกือบร้อยแปลง
เกือบร้อยแปลงใช่เหรอครับ ยอดยอดร้อยแปลงนี่ประมาณมูลค่าประมาณเท่าไหร่ล่ะคุณพี่ครับคร่าวๆสรรพากรไม่ตามนะ
ไม่เยอะค่ะ
เยอะหลัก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 ถึงหลักสี่หลักพันล้านได้ไหมครับพี่
เป็นร้อยค่ะ เป็นร้อยค่ะ
เออเป็นร้อยล้านนะครับ โอเคเอ่อคุณพี่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมานานยังครับ
ก็ตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วค่ะ
ครับ พอพอมาเข้าพิธีเจิมแล้วก็อย่างนี้
จากที่เคยขายแค่แปลงสองแปลงต่อวันอะไรเงี้ยค่ะก็
นี่ครับ ครับครับผม
ก็ได้ขายได้มากขึ้นเดือนเดือนหนึ่งก็ขายได้มากขึ้นหลายหลายสิบแปลง
ครับ หลายกูมาระยองเอ่อขายที่ไปได้กี่แปลงแล้วครับ
มาเนี่ย
ได้ประมาณสี่แปลงแล้วค่ะ
ยอดยอดขายเท่าไหร่ครับสี่แปลง
อ๋อ อันนี้หนูทำบ้านขายค่ะ
อ๋อทำบ้านขายโดยเฉพาะนะครับ
ทำบ้านขายด้วยเฉพาะค่ะ
ประมาณกี่ไร่นะครับ
ประมาณเนื้อที่ประมาณหนึ่งงานค่ะต่อบ้านหนึ่งหลังนะคะ
ต่อหนึ่งหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วขายมาเยอะขนาดไหนแล้วครับ
ก็อยู่ประมาณสี่หลังแล้วค่ะ
สี่หลังแล้วนะครับ
ค่ะเพิ่งเริ่มทำค่ะเริ่มทำได้ประมาณปีกว่าๆสองปีค่ะ
มาเป็น ครับ เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อมานานยังครับ
เริ่มต้นเลยค่ะตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ